โดยทีมไทยแลนด์นะคะก็ได้ร่วมประชุม WEF 2026 เป็นการส่งเสริมเรื่องของบทบาทไทยในเวทีโลกนะคะ เป็นการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล และก็ส่งเสริมเรื่องของ SME ยกระดับทักษะแรงงานไทย สิเป็นแนวใดติดตามได้จากคลิปค่ะ
ทีมไทยแลนด์ค่ะเพิ่งปักธงบนเวทีโลกนะคะที่ World Economic Forum 2026 ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มกราคม 2569 นี้เองนะคะ ซึ่งก็นำทีมโดยค่ะนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร่วมด้วยนายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ พร้อมภาคเอกชนค่ะ เราไปในนามของทีมไทยแลนด์แบบเต็มตัวค่ะ นายเอกนิตินะคะได้มีการหารือสำคัญหลายครั้งเลยนะคะทั้งการพูดคุยกับรัฐมนตรีคลังฮ่องกงและเปลี่ยนมุมมองเศรษฐกิจโลก การค้าที่ชะลอตัวแล้วก็การปรับตัวสู่ AI นะคะแล้วก็มีการยกระดับทักษะแรงงานให้คนไทยทุกคนเข้าถึงโอกาสอย่างเท่าเทียมนะคะ ไม่พอแค่นี้ค่ะยังได้พบกับดร.คริสโตเฟอร์ แอเรียสจาก Gates Foundation นะคะที่ชื่นชมระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าของไทยแล้วก็บทบาทนำในอาเซียนด้านสาธารณสุขฉุกเฉินค่ะและยังได้หารือกับเลขา OECD นะคะเร่งความคืบหน้าไทยสู่การเป็นสมาชิก OECD ด้วยค่ะส่วนทางด้านนายศรีหศักดิ์ค่ะได้ย้ำในเรื่องของการแก้ปัญหาแรงงานบังคับด้วย 4 หลักการ หลักป้องกันคุ้มครองบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือค่ะสร้างพันธมิตรฐานข้อมูลข้ามชาติข้ามภาคส่วนให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพค่ะส่วนทางด้านนางสุภจีค่ะนำเสนอในเรื่องของกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียนเป็นฐานสำคัญในการส่งเสริมการค้าดิจิทัลลดความเหลื่อมล้ำสนับสนุน SME พัฒนาที่ยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะนี่แหละค่ะการที่ไทยเดินหน้าอย่างแข็งขันบนเวทีโลกนะคะเพื่อเศรษฐกิจที่เข้มแข็งยั่งยืนและครอบคลุมของทุกคนค่ะ